กินยาแทนขนม
ยา
กินขนมมาเยอะแล้วก็ต้องกินยานะคะ
อันนี้ยาน่านน้ำนะคะ ใส่หมดเลยค่ะอย่างกันน้ำเลยค่ะ
ยาน้ำน้ำ ยาน่านน้ำมี3ตัว
ตัวเดียวกันไหม
ไม่ตัวเดียวกับลูกมีขยายหลอดลม มีแก้แพ้
ไม่ใช่ตัวเดียวกัน
โอ้ปะปะปะ <laughs> น่านน้ำทำปะ
โอ้ยอยากกินมากสินะ
นะอย่าพึ่งนะมันยังไม่มีคนเข้ามาชมเดี๋ยวพี่คะนิ้งค่อยกิน ป้อนน่านน้ำก่อนแล้วกัน อ่ะน่านน้ำมามัม
โอเคนะคะ
มัม อร่อย อร่อย อร่อยเนาะ
อร่อย
มัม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 
มันเหมือนน้ำเลยแม่
ก็เหมือนน้ำแต่ก็เป็นรสชาติของยาลูก
รสชาติหวาน
กินลูกกินกินจะได้หาย
อันนี้น้ำอะไรแม่ น้ำหวานน้ำอะไร
เขาก็ต้องผสมน้ำหวานแล้วลูกของเด็ก
ไม่มันคล้ายๆน้ำเลยน้ำแดง
โอ้ของน่านน้ำอ่ะเธอ3ตัวนะสีขาวหมดเลยอ่ะ ไม่มีสีอื่นเลยใสหมดเลย
ใส่หมดเลย ใส่หมดเลย มี4ตัวไม่ใช่เหรอ
4ตัวแต่อีกตัวหนึ่งน้องก็กินไปแล้วก็ใสๆเหมือนกันหมดเลยใสหมดเลยอ่ะ
เอาใส่หมดเลยเหรอ
มัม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 
ไม่มีใครมาดูเลยค่ะ
<laughs> อาจจะแบบว่า FC นอนหมดแล้ว
กบเลี่ยล้ามไม่ใช่กบล้ามเลียน
นิ้งเปิดพัดลมมาลูก ร้อนอ่ะ
กบเลี่ยล้ามไม่ใช่ล้ามกบเลี่ยน มีคนมาดูยังคะฮัลโหล
ยังเลยค่ะ
FC
นอนกันหมดแล้วค่ะ
FC คะมาดูสักคนหนึ่งก็ยังดีค่ะ
เวลานี้ที่จริงก็เป็นเวลานอนหมดแล้วลูก เพราะ FC หนูอะไม่มีไอ้นี่ FC หนูนี่ มีแต่วัยรุ่น <laughs> อ่ะถึงตาพี่คะนิ้งกินแล้ว น่านน้ำกินยาหมดแล้วนะคะ3หลอดเพราะว่า ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เด็กๆไม่สบายกันบ่อยส่วนคะนิ้งนี่จะ8ขวบแล้ววันที่11นี้นะคะก็ กินยาเม็ดได้แล้วเนี่ยคะนิ้งฝึกกินยาเม็ดมานานแล้วเม็ดเท่านี้เลย อ้ายนั่นน้ำเย่ อ่ะโอเคคะนิ้งกลืนเลยกลืนยาเม็ดเลย
เราจะให้หนูทำ
เตรียมน้ำเตรียมน้ำ เอาสิ เตรียมน้ำยังคะ มีช่วงนี้อากาศเปลี่ยนมีแต่คนไม่สบาย คะนิ้งก็ต้องกินยาแก้ภูมิแพ้ น่านน้ำก็กินยาแก้ภูมิแพ้
ดิโคง
แย่งตักแม่หนูอ่ะพี่คะนิ้ง พี่คะนิ้งอะแย่งตักแม่หนูอะเอายาให้ดูก่อนจะกินเม็ดไหนก่อน
กินเม็ดนี้นะ
เม็ดนี้จะเป็นยาขับธาตุเหล็กก็เม็ดใหญ่นะคะ
อุ๊ยยังไม่คน
กลืนโชว์เลย
เดี๋ยวขอเป็นประมาณนี้นะ เม็ดสีเขียวๆใหญ่สุด
ใหญ่สุดกินเลย น่านน้ำกินหมดแล้วน่านน้ำกินหมดแล้วจ้าของน่านน้ำ3หลอด
ของพี่ก็3
น่านน้ำ
เม็ด
ของพี่คะนิ้ง3เม็ด
อุ้ยคนดู12แล้วทำไมไม่คอมเมนต์เลย <laughs> นี่นะคะ
กลืนโชว์เลยกลืนโชว์
<laughs> มันคืออะไร อ๋อ มันคือยาค่ะ ให้น่านน้ำกินไปแล้ว3 หลอด ผม
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจ้ากินยากัน
ตามแล้วนะครับ
ไปหาหมอกันทั้งคู่เลย ฮึบ
หมดแล้ว อันนี้ขมสุด
แต่
สีชมพู
ว่ากลืนได้ก็ไม่ขมแล้วค่ะ
ใช่ ขมสุดเลย ขมสุดนะคะ สุดเลย
ต้องกินก่อนนอนทุกวันใช่ไหม
ทุกวัน
<laughs> เพราะว่าเป็นโรคอะไร
ทาลัสซีเมีย
เป็นโรคแพ้อากาศด้วยภูมิแพ้ต้องกินยาแก้ภูมิแพ้วาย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 ดูพี่คะนิ้งกินก่อนดูพี่คะนิ้งกินก่อน นั่นน้ำกินเสร็จแล้วก็ดูพี่คะนิ้งกินก่อน
ขม ขมปีเลย
<laughs> ขมติดลิ้น <laughs> เหลือเม็ดสุดท้ายแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วคืนเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้
เอ้า
แล้วไอตัวที่ไอ้นั่นของคะนิ้งอยู่ไหนตัวที่ลอยๆได้อะ
หมดแล้วค่ะ
นั่นน้ำได้ยินเสียงนี่ร้องไห้
เลย อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างชาร์จแบตอยู่ใช่ป่ะล่ะ
ใช่
อย่านั่งตักแม่ไม่ต้องไปอ่านเลยโอ้ย ทับขาเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้มีคนส่งหน้ายิ้มมาให้ด้วย ขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยค่ะหน้ายิ้ม
<laughs> นี่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะทุกคนนั่นน้ำมียา1ตัว2ตัวก็คือจะมียา
3 ตัว
แก้ไอขับเสมหะยาแก้ภูมิแพ
ตัวสุดท้ายนะคะ4
้
ตัว
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยาฆ่าเชื้อค่ะ ส่วนของส่วนโอ้นี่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 
อันนี้นะคะ
ดูยาพี่คะนิ้งนี่ นี่ยาพี่คะนิ้งนี่ เม็ดใหญ่มาก เป็นยาฆ่าเชื้อ
แต่ว่าอันนี้หมอให้กินพรุ่งนี้นะคะ
อุ๊ย ไม่ใช่ค่ะ นิ้งยังเหลืออีกตัวหนึ่ง หมอบอกว่าให้กินคืนนี้ก่อน
โอ้ ตัวไหน
ตัวสีขาว
เอ้ย
ฆ่าเชื้อ นี่ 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 เม็ดใหญ่มาก
เม็ดใหญ่ที่สุดเลย
แต่ว่าคุณหมอให้กินแค่ครึ่งเม็ดเองลูก ต้องหักครึ่งก่อน นี่ สวัสดีค่ะ คะนิ้งกินยา
สวัสดีค่ะ
เม็ดใหญ่
เพิ่งมาดูเหรอคะ
อ่ะ
น่านน้ำกินเสร็จไหม
เออ
เอ้ย อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่ะ อ่ะ พี่คะนิ้งกินก่อน
กัญญาวี โอเค
กัญญาวี
น้อง
กัญญาวี
Hi.
กับบุญญาวี
Hi. Hello.
<laughs>
Hello. Hi.
อ่ะ Hi Hi กินยาก่อนค่ะ
เป็นอะไรเหรอครับ
อ๋อ เป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ
เป็นคนค่ะ
กวนและกวน
<laughs>
กวนแล้วพี่คะนิ้งนี่กวนแล้ว
เป็นคนค่ะ
แหม อย่าเล่นมุก
What is your name? คะนิ้ง
What is your name หนูก็บอกสิ คะนิ้ง
Hi.
<laughs> เห็นไหมเนี่ย โอ้โห อย่าไปแซว เขาพิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นด้วย เห็นไหม เก่ง
หนูก็พิมพ์เป็น
เออ พิมพ์เป็นก็ต้องอ่านออกด้วยค่ะ
พิมพ์เป็นก็พิมพ์มั่วนั่นแหละ ขึ้นอะไรมาพิมพ์หมด
พิมพ์อะไรก็พิมพ์เป็น พิมพ์มั่วคือเธอใช่ไหมที่พิมพ์มั่ว
ใช่
เออ เธอพิมพ์มั่วแต่ว่า
พิมพ์มั่วแต่อ่านออก
พิมพ์มั่วแต่อ่านออกงง แต่อย่างเขาเนี่ยเขาไม่ได้พิมพ์มั่ว เขาคงแบบตั้งใจพิมพ์ เขาพิมพ์เป็นน่ะ แต่แม่อ่านไม่ออก
What is your name?
<laughs> แม่อ่านไม่ออก
อุ้ยมีคนส่งจุ๊บมาด้วย ขอบคุณค่ะ
ทำไมน้องน่ารักจัง อ๋อ ขอบคุณค่ะ น่ารัก น่ารัก ขอบคุณค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวก่อน เรียกพี่เขาชมน่ารัก ขอบคุณค่ะ หนูชื่อน่านน้ำนะคะ บอก
กัญญาวี จิตทีปกรณ์ค่ะ
หนูชื่อจริง หนูชื่อกัญญาวีค่ะ อ๋อ อะไรเหรอ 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 <laughs> ยิ้มให้พี่เขาหน่อย ไหนเรียกป๊าป๊า เรียกป๊าป๊าให้พี่เขา โอ้ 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 โอ้
เธอน่ารักมาก เขาบอกว่าเธอ she is so cute.
อ๋อ she is so cute เธอน่ารักมาก เธออ่านออกเหรอ เธออ่านออกหรือเธออ่านมั่วเนี่ย
อ่านออก
เหรอ <laughs>
ขอ ไม่เชื่อครับโมพิมพ์ภาษาไทยหน่อยได้ไหม อ่านไม่ออก
จึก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 
ไม่เชื่อครับโมพิมพ์ภาษาไทยหน่อยได้ไหม
โอ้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 ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอุ๊บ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 นี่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 พี่เขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทักทายพี่เขาก่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่อน่านน้ำค่ะ 2 ทุ่มจะครึ่งแล้วหนูไม่หลับไม่นอนนะคะ กลางวันหนูก็นอนนิดเดียวกลางคืนหนูก็ไม่ยอมนอน หนูเอาแต่ร้องไห้ ตี 1ตี 2หนูยังมาเรียกป๊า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 อยู่เลย เอาพี่คะนิ้งเมื่อไหร่จะกินยาสักที
สวัสดีค่ะ
ทักทายเพื่อนเพื่อนแบบว่าเพื่อนเพื่อนก็ไม่เป็นไรหรอก
คำนี้อ่านไม่ออกค่ะ ไม่เชื่อคำโมช่วยพิมพ์ภาษาไทยหน่อยได้ไหม
กินยาก่อนคะนิ้งกินยาก่อนลูก เดี๋ยวลูกลืม
เอ้ยเม็ดใหญ่ที่สุดในร้านโลกโน่
กินน้ำกินน้ำกินน้ำโอ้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 
มีพ่อไหมคะ มีถามว่ามีพ่อไหมคะ
อ๋อพ่อมีค่ะ
พ่อมีค่ะ แต่นอนอยู่ค่ะ
เราถามว่าลูกสองคนมีพ่อไหมคะพ่อออกมาดูออกมาหน่อยพ่อ
นี่นะคะ
นิ้ง
มีพ่อไหมคะ พ่อก็รายงานตัวหน่อยมีค่ะ
พี่สาวของน้องอายุเท่าไหร่คะ แล้วชื่ออะไรคะ ตอบหน่อยค่ะคุณแม่
อ๋อ น้องชื่อน่านน้ำค่ะ ชื่อจริงกัญญวีค่ะ น้อง8 เดือนกว่าค่ะ
ยังไม่ถึงขวบหนึ่งเลยค่ะ
น้อง8 เดือนกว่าค่ะ นี่ผมยังน้อยๆอยู่เลยเนี่ยเนาะใช่ไหมงอแงเก่งมาก
ว่าเถิด
<laughs> มีใครใกล้จะเปิดเทอมกันบ้างหรือยังคะ
ใกล้แล้วค่ะ
ส่วนคะนิ้งนี่จะเปิดวันที่13นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูน่านน้ำนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ พี่ๆช่วยเอ็นดูหนูหน่อยนะ หนูดื้อดื้อกลางคืนกลางค่ำก็ไม่หลับไม่นอน ใช่ไหม ยังมาเรียกป้าป๊าป้าป๊าป้าป๊ามาเรียกป้าป๊าป้าป๊าอยู่นั่นแหละ
ว้าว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 
ทำดีๆ พี่คะนิ้ง
ตกเตียง
ทำดีๆค่ะ กินยาเสร็จกันหมดแล้ว อากาศเปลี่ยนช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันเนาะทุกคนพอดีว่าน่านน้ำก็จะงอแงนิดนึงค่ะ ไม่ค่อยสบาย น่านน้ำไม่ค่อยสบายก็เลยงอแงนิดหน่อยนะคะ ปกติก็จะหัวเราะอารมณ์ดีอยู่ พอดีว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกเป็นหวัดค่ะ พี่คะนิ้งอย่าส่องไฟฉายค่ะ มันเข้าตา ก็เลยจะงอแงนิดนึง อารมณ์ไม่ดี
ผมเปิดวันที่ 16
ค่ะ เปิดวันที่ 16 คะนิ้งเปิดวันที่ 13 ค่ะ โอ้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 นี่เอานมมาให้น้องสิลูกนมน้องกินนมโอ้ยี่หูยี่ตาง่วงนอนเหรอง่วงอ่ะกินนมกินนมมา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 โอ้ไม่กิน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 โอ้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 นี่
13 ค่ะ แป๊บนะเดี๋ยวหนูขอไปเปิดไลฟ์สดของแม่ได้ไหมหนูจะดูในแท็บเล็ตของหนูอะ
มันจะเจอป่ะ
เจอแม่คิดไหมว่าคนนี้อยู่ไหน
มาดิ
อยู่ไหน
ถามพ่อถามป้าป้า
ป๊าป๊า
ป้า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 
ป๊าถามว่าแท็บเล็ตหนูอยู่ไหน
ป้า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 
อ้าว เธอเอาขึ้นมาเธอวางไว้ตรงไหนอ่ะพี่ไม่เห็น
โอ้โอ้โอ้งอแงงอแง
แม่
ไม่ได้เอาขึ้นมา
งอแง
ไม่แม่เป็นคนเอาขึ้นมาถามแม่สิ
โอ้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 
แม่ไม่ได้ขึ้นมาใช่ไหม
น้าไม่ได้เอาขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อ อ๋อจะขึ้นป.3ค่ะ
แม่ไม่ได้
คะนิ้งกำลังจะขึ้นป.3ค่ะ วันที่13นี้อยู่ป.3แล้ว โอ้ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
แป๊บนึงนะคะจะดูไลฟ์สดในแท็บเล็ตค่ะ
ร้องไห้
<laughs> จะดูไลฟ์สดในแท็บเล็ตค่ะ
นิ้งโอ้ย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 อายุเท่าไหร่คะอายุ8
อ้าว
ขวบวันที่11นี้ค่ะ ส่วนน้องก็คือน่านน้ำก็คือ8 เดือนกว่าค่ะ ส่วนคะนิ้งกำลังจะ8 ขวบว้ายร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว
เนี่ยค่ะ
งอแงทำไมงอแงทำไมไม่งอแงดูดิเนี่ยทักทายพี่เขาก่อน ทักทายพี่เขาก่อนหนูไม่ค่อยสบายหนูเลยงอแงค่ะ ใช่ไหม
นี่ไงเจอแล้วนะกำลังไลฟ์สดอยู่
เนี่ยพรุ่งนี้ไลฟ์สดไหมครับอ๋อยังไม่รู้เหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าว่างก็จะไลฟ์ค่ะ
ป้าหันมาดูดิ ป้าหันมาดูป้า หันมาดู
ถ้าว่างก็จะไลฟ์ค่ะเพราะว่า แม
น้องน่ารัก่มากเลยค่ะ
เลี้ยงลูกสองคนเนาะคะนิ้งด้วยแล้วก็เนี่ยน้องเล็กเนี่ย ยุ่งน้องก็ไม่ค่อยสบายก็งอแง
มาเห็นคอมเมนต์หนูไหม
งอแงงอแง
ผมเยี่ยหลาน มาเห็นคอมเมนต์หนูไหมข้างล่างสุดอะ
อะไรของพี่คะนิ้งเนี่ย <laughs> ง่วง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  อ๋อ จะนอนแล้วเหรอลูก จะนอนแล้วเหรอเนี่ย ทักทายพี่เขาก่อนสิ ไหนปกติตี 1ตี 2เขาไม่นอนไม่ใช่เหรอ ทักทายพี่เขาก่อน
เข้าโรงเรียนหรือยัง
ทักทายพี่เขาก่อน สวัสดีค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ บอกแม่จะอัปเดตคลิปหนูอยู่เรื่อยๆ จะได้เห็นการเจริญเติบโตของหนูนะ ใช่ไหม ใช่ปะคะ หนูคลอดมาแป๊บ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 เนี่ย หนูก็8 เดือนกว่าแล้ว
So cute.
ง่วงเหรอลูก ง่วงเหรอ จะไปไหนไปไหน ไปไหนคะ
เป็นไงหนูพิมพ์ภาษาอังกฤษ
ไปไหนคะ ไปข้างนอกเหรออ่ะไปไปไปเบื่ออะไรห้องแล้ว นั่นนะไม่ค่อยสบายก็จะงอแงนิดนึง นี่นี่พามาดูนี่พามาดูพี่สมาร์ทเนี่ย ดูดิเนี่ย พี่สมาร์ทของพี่คะนิ้งนะเนี่ย ดูสิเนี่ย พี่คะนิ้ง ต่อยทีนี่ ต่อยทีนี่ล้มลุกล้มลุกเลยนะเนี่ยนั่นน้ำดูสิเนี่ย นี่ ไม่งอแงลูกไม่งอแง โอ้ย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 อุ้ยนี่เรามาเล่น เรามาแอบเล่นห้องอากงกัน เอามาแอบเล่นห้องอากงกัน นี่ นี่เล่นห้องอากงกันนะ อ่ะ นอนเล่นห้องอากงก่อน